สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพรจันทเกตโอ้ยเซอร์ไพรส์ครับ อ่ามื้อนี้วันที่สิบสามเนาะวันที่สิบสาม กำหนดคลอดแม่นี่ก็คือวันที่สิบห้าอ่าส่วนแม่นี่วันที่สิบแปด มื้อนี้แม่กุ้งนะเพิ่งมาจากอุดรเนาะกลับบ้านไปสองมื้ออ่าคิดว่าจะมาทันทันทันกำหนดเพิ่นล่ะเพราะว่าอ่าแม่นี่นะก็คือวันที่วันที่สิบห้าเนาะมื้อนี้ก็วันที่สิบสาม มาฮอด เบิ่งแน่พุ่น แม่นี่ก็คือได้ สิบห้าตัวเนาะสิบห้าตัวลบหนึ่งอ่าลบหนึ่งเห็นนี่บ่ลบหนึ่ง เหลือสิบสี่อ่าสภาพกับประมาณนี้เด้อเพราะว่าแม่กุ้งมากอ่ะ อ่าเป็นเรื่องสี่แล้วเนาะเดี๋ยว จะทำความสะอาดที่นี่ <laughs> เสร็จเรียบร้อยเนาะคุณอาลกก็ออก แม่นี่ก็ได้อ่าแปดตัวแต่ว่าเสียตัวหนึ่งอ่าเสียตัวหนึ่ง ก็เหลือเจ็ดตัวก็บ่เป็นหยัง ถ้าเพิ่นออกในกรณีนี้ก็คือ เอาแม่นี่เนาะ มาซอย มาให้แม่นี่ซอยอ่าแม่นี่ก็เหลือเจ็ดตัว อ่าแม่นี่ก็อ่าสิบสี่ตัวเฮาก็อ่าจะแบ่งมา จะแบ่งแม่นี่มาสักสามตัวเนาะให้แม่นี่เอาให้แม่นี่เลี้ยงสิบเอ็ดตัวให้แม่นี่เลี้ยงอยู่สิบตัว นี่เสียตัวหนึ่งนี่มาเห็นบ่ ยังบ่ได้ปิดดีนะเพิ่นบ่เดี๋ยวแม่คงจะย่างหาสำรวจมึงอยู่พาเพิ่นไป นอนแอบอยู่แถวนี้ อันนี้ก็คือแม่แม่ตัวนี้เพิ่นได้หน่อยเนาะเพิ่นก็เลยตัวใหญ่ส่วนแม่ตัวนี้ได้หลาย เพิ่นก็เลยนี่บ่นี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 ่เดี๋ยวให้ดู ไม่ดราม่านะคะ เพราะว่า <laughs> เพิ่นแอบออกเองเนาะ เพิ่นแอบออกเองอ่ะ บ่ดราม่ากับอ่าความออกหลอกแอกแหลกเพราะว่าแม่กุ้งก็บ่ได้อยู่เนาะแม่กุ้งบ่ได้อยู่สองมื้อ อ่ะก่อนหน้าที่แม่กุ้งตอนที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปอาบน้ำนั่นก็คือแม่กุ้งอยู่อยู่แต่มื้อนี้ก็คือวันที่สิบสามแม่กุ้งก็คิดว่าเพิ่นคือจะยังบ่คลอดเนาะ เพราะว่ากำหนดเพิ่นก็คือวันที่สิบห้าอ่ะโตตัวนี้หังคักบัดนี้วันที่สิบแปดอ่ะมาก่อนตั้งห้าวัน ส่วนตัวนี้มาก่อนอ่า สองมื้อเนาะสองมื้อ แต่ว่าดีแล้วล่ะเพิ่นรอดออกเพิ่นคลอดออกมารอดปลอดภัยเนาะครบอ่ะ กะตัวนี้ก็เพิ่นสงสัยเพิ่นเสียแต่อยู่ในท้อง แต่ว่าแม่นี่ก็พลาดอยู่ตัวนึงเนาะตัวนึงถ้าเกิดเฮาอยู่นำตัวนี้อาจจะบ่เสียอาจจะใช้เวลาคลอดนานเนาะตัวนี้แต่ว่าเพิ่นก็ มาก่อนแหมตั้งห้ามื้อ แต่ลูกเพิ่นสมบูรณ์อ่ะเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเอิ้นลูกเพิ่นกินนม อันนี้ก็ มาอัปเดตเนาะที่แรกว่าจะมาเฮ็ดคลิปคลอดลูกบ่ได้จ้อย เดี๋ยวแม่กุ้งขอไปทำความสะอาดเพิ่นก่อนอ่ะทำความสะอาดของแล้วก็ตัดเขี้ยวตัดฟันเนาะ ฉีดยาให้แม่อ่ะตามยาให้แม่ เอาบรรยากาศหมูแอบคลอดลูกมาให้เบิ่งแล้วก็ อ่านี่ล่ะ ความออกหลอกแอกแหลก แต่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราทำความสะอาดเอาเนาะแต่อีกหนึ่งสิ่งก็คือดีก็คือเพิ่นคลอดเองอ่ะคลอดเองคลอดง่ายเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังกับเพิ่นเลยเนาะคือมาฮอดก็คือเพิ่นแล้วแล้วอ่ะเฮานี่แล้วแล้วลกเลิกออกเบิดแล้ว เฮาก็ จัดการกับลูกเพิ่นอ่านี่ ทำความสะอาดเนาะแล้วก็นี่เก็บน่องเก็บหยังออก ไม่เป็นไร เดี๋ยวอ่าเปิดหลอดไฟความร้อนอ่าเปิดหลอดไฟกกให้เพิ่น กินได้เนาะอาม่านี่ก็คือให้อาหารแล้วเรียบร้อยให้อาหารแม่เพิ่นกินกินได้ปกติแข็งแรงสมบูรณ์ นมนี่ก็คือปกติเนาะเพราะว่าแม่นี่ก็คือเป็นท้องที่สองอ่าท้องแรกเพิ่นเคยอ่าเลี้ยงมาแล้ว เฮ้ย แต่ละแม่ มีแต่แอบคลอด ขนาดคิดว่าเพิ่นจะบ่คลอดได้นี่เมื่อเช้านี้พ่อบ้านมาดูน่ะก็คือเพิ่นว่าเพิ่นนมนมออกเนาะแต่แม่กุ้งก็โอ๊ยคือสิบ่ออกง่ายดอกน่าจะเป็นตอนเย็นมื้อนี้หรือบางสันกะ ตอนกลางคืนเนาะคำนวณ แม่นี่คำนวณว่าตอนกลางคืนอ่าบ่คิดว่าเพิ่นจะออก แล้วเนาะส่วนแม่นี่หังเซอร์ไพรส์คักไม่คิดว่าจะคลอดเลยเพราะว่าอ่ากำหนดเพิ่นคือวันที่สิบแปดอ่าสิบแปด คลอดพร้อมกันเสย <laughs> ส่วนแม่ข้างหน้าก็คือกำหนดคลอดที่สิบหกเนาะเดี๋ยวแม่นั่นจะบ่ให้พลาดเลยอาจจะมาจอบเบิ่งว่า บ่ให้พลาดเดี๋ยวจะให้พ่อบ้านมาเฝ้าเนาะเอาเอาเอาอ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งขอตัวไป เฮ็ดกับหมูก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้เบิ่งว่า อ่ามื้ออื่นมื้ออื่นเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้เบิ่งว่าเพิ่นเพิ่นคลอดหลังเพิ่นคลอดได้มื้อนึงเนาะเฮาทำความสะอาดลูกเพิ่นแล้วเพิ่นจะเป็นแบบใดเดี๋ยวแม่กุ้งขอตัวไปอ่าตามยาหลังคลอดแล้วก็อาจะฉีดยา อ่าตัดแขวตัดหางบ่แม่นฉีดยาเนาะตามยาหลังคลอดให้แม่เพิ่นแล้วก็ ตัดแขวตัดหางให้ลูกเพิ่น เดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดเบิ่งอ่าคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกียรติเรื่องหมูหมูเจอกันคลิปหน้า <laughs> เจอกันคลิปหน้า โอ้ยอ่าคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า